สุ่มได้อะไร ได้อะไร เฮ้ย ผลพระว่ะเช็ดผลพระออก เฮ้ย ตึงจัด ทิ้งดูดิ ทิ้งดูดิ ทิ้งมา ทิ้งมา เฮ้ย นี่อย่างตึง ผลพระอย่างตึง ทิ้งได้ปะเนี่ย มีแต่คนมีผลพระหมดแล้วกูทิ้งน้ำแม่ง <laughs> คุณผู้ชมครับ หากใครกำลังมองหาร้านขายไอดีไก่ตันราคาถูกร้านนี้เลยครับ Nemo Shop ครับคุณผู้ชม มีทั้งไก่ตัน 6 บาทไก่ตันดาบคู่ในราคาแค่ 70 บาทและ 150 บาทนะครับ หากใครชอบความท้าทายเพิ่มมากขึ้น เรามีบริการกล่องสุ่มไก่ตัน 6 หมัดและไก่ตันดาบคู่ในราคาเพียงกล่องละ 5 บาทและ 10 บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชม หากใครต้องการไอดีไก่ตันผมแนะนำร้านนี้เลยครับ Nemo Shop ครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะครับ วันนี้ผม Wine 1133 เลยนะครับนะคุณผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปตามล่าผลปีศาจที่มันแรๆนะครับ เป็นพวกผลพระผลโมจิ ผลเสือ ผลพิษ คือเราจะตามหาผลที่เป็นที่นิยมนั่นแหละครับคุณผู้ชม เรามาลองดูกันซิว่าผมจะใช้เวลาสุ่มทั้งหมดกี่วันนะถึงจะได้นะครับทุกคนบอกเลยว่าไอ้ผลพวกนี้มันออกยากมากๆนะทำคอนเทนต์สุ่มผล100ผลทีไรคือโคตรเหนื่อยนะครับทุกคนไม่ใช่อะไรนะมันได้แต่เกลือครับเลยเหนื่อยนะเดี๋ยววันนี้เราจะตามล่าทั้งหมดเลยทั้งตีเรือตีโรงงานนะเก็บผลสุ่มผลอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะให้พวกน้องๆ supporter มาช่วยกันทำด้วยนะครับมันจะได้แบบไวๆขึ้นนะคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ผมจะแจก1 ID นะครับเป็น ID ผลพระนะครับทุกคนผมจะใส่ไว้ภายในคลิปนี้นะครับผมจะบอกว่าอยู่ตรงไหนนะไปหากันดูเอาห้ามกดข้ามเด็ดขาดนะถ้าใครข้ามบางทีอาจจะข้ามช็อตที่ผมใส่ ID ไว้ก็ได้นะครับทุกคนสำหรับ ID ที่ 2 ที่ผมจะแจกผมขอคลิปนี้ให้ถึง 1,000 ไลค์คุณผู้ชมและช่วยกันกดแชร์ให้ผมด้วยใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆนะครับทุกคนจะได้มาทันรับ ID กับเขาบ้าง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 โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าครับทุกคน let's go คนดูเขาบอกให้รีตัว3รอบแล้วก็วนคาเฟ่3รอบนะจัดไปคนแรกนะ1รอบ2รอบ3รอบโอเค คนดูเขาบอกให้วิ่งรอบคาเฟ่3รอบ3รอบแล้วนะ สูตรจากคนใน live stream จะได้ผลหรือเปล่าครับทุกคนมาดูกัน ปรับเข้าให้จาราม ผลทรายครับ <laughs> โอ้ยผลทรายโอเคมาตัวต่อไป อ๋อคนที่บอกว่าพิมพ์ว่าขอรีโอพาด เฮ้ย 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 ได้เหรอชิด เฮ้ยน้องก็สุ่มได้ผลพระไอ้เหี้ยอย่างตึงซาดผลพระอย่างตึงอย่างตึงอย่างตึงเลยเฮ้ย
Okay. Okay.
เหี้ยวางกันตรงนี้แล้วกันเขาบอกว่าให้วิ่งรอบคาเฟ่1รอบแล้วกระโดดขึ้นหัวคนสุ่มนะ โอเคครับ ชึบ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 โอเค วิ่งหนึ่งรอบแล้วใช่ปะแล้วก็กระโดดขึ้นหัวคนสุ่มโอเคแล้วก็กดสุ่มครับ มา ปรับเข้าให้ draw food ผลประตูก็ถือว่าไม่เกลือเท่าไหร่ไม่เกลือไม่เกลือ โอเค สูตรของผมคือผมจะไปตีโดฟาก่อนแล้วกันแล้วผมค่อยกลับมาสุ่มนะ ชึบ ตีโดฟามิงโก้แล้วกลับไปสุ่มครับเพราะว่าเราจะมาตามหาผลหลักล้านหลักแสนกันเอาแต่ผลหลักล้านเนี่ยไม่เอาหลักแสน ชึบโอเคไม้ดรอป แวนโดฟาไม้ดรอปตีโดฟาเสร็จแล้วเราก็กลับมาสุ่มครับสูตรผมง่ายๆ ผลโมจิจงมา ปรับเข้าให้ ชาราม <laughs> โอ้ย <laughs> แต่วันนี้ผลพระออกแล้ววันนี้ผลพระออกมาหนึ่งผลแล้ววันเนี้ยโอเคเดี๋ยวผมไปหาล่าบอสต่อแล้วกัน ได้ เซเบอร์ 7,000 10,000โอ้โห ลุมมันทุกคนลุมมัน โอเค ไม่ยอมตายสักที โอเค ตอนนี้ก็จะมีได้ผลพระมาหนึ่งผลกับผลประตูที่เหลือมีแต่ผลเกลือๆกากๆอยู่ข้างล่าง โอเค ได้อะไร drop มาเยอะมากเลยเนี่ย <laughs> ทั้งกุญแจทั้งอะไรบ้างไม่รู้ นี่ไงมันมาแล้วมาแล้วมาโจมตีเรือพี่ละ มาช่วยหน่อยโจมตีเรือพี่ ฮัลโหล มีใครอยู่ล่าเจ้าด้วยปะเนี่ย ช่วยหน่อยได้ไหม ลำพังแค่หมัดเอาไม่อยู่อ่ะ ได้ผลได้ผล ได้ผล diamond เดี๋ยวน้องแมลงสาบเอาผล diamond ไปเก็บก่อน เฮ้ยผลเกิดผลเกิดผลเกิดโอเคผลเกิดทางไหนวะโอเคฮูซันจริงด้วย ข้างบนเหรอ ใช่ปะ โอเค ผลหนามโอ้ยมีแต่ผลเกลือ โอ้ วันนี้ก็ยังดีแหละมีผลพาดรอปมาให้นะ แว่นโดฟายังไม่ได้เลยไม่ drop อีกแล้วเฮ้ยได้ ได้ใช่ไหม
Okay.
ใช่ใช่ไหมใช่หรือเปล่าเอ้าไม่ใช่เหรออะไรว่าขึ้นหนึ่งเนี่ยอ๋อไอ้เหี้ยเอ้ยเราก็นึกว่าได้แว่นโดฟา ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเรือผีมา เอาผิดอะไรเนี่ย มีใครได้อะไรไหม ได้ผ้าคลุม ไงเจ้าเกิดพอดีไง เป็นไง มาปุ๊บเกิดปั๊บ เดี๋ยวตัวน้องไปตีด้วยดีกว่า ตีด้วยกันเห็นไหม เฮ้ย โอเค เฮ้ยโรงงานเกิดแล้วโอเครอมาตั้งนานในที่สุดโรงงานก็เกิด ที่ได้อะไร Dark Fragment เหรอ ใครไม่ปิดแอร์วะ โอเคใครได้อะเนี่ย อ๋อได้ผลแห่งความรัก เวลาที่รอคอยก็มาถึงแล้วทุกคนในที่สุดโอ้ก็ได้สักทีโดฟามิงโก้ได้แว่นแล้วครับทุกคนผมได้แว่นแล้วผมได้แว่นแล้วในที่สุดก็ได้แว่นตาโดฟามิงโก้ครับทุกคน เดี๋ยวไปดูที่มันบวกอะไรบ้างอุปกรณ์เสริมนี้ให้คุณ 25% ความเร็วในการเคลื่อนที่อ๋อ 8% เพิ่มความเสียหายจากการโจมตี 8% ลด cooldown แล้วก็ 8% ป้องกันการโจมตีพลังงานพลังสุขภาพโอเคล่ามาเนิ่นนานกว่าจะได้ เกาะเรือผีสิง ห้องข้างบนโอเค ห้องไหนอะ
ว้าว
อ๋อเพิ่งรู้เนี่ย เพิ่งรู้ว่ามัน drop ที่เรือด้วย ครั้งแรกนะเนี่ยที่มาเก็บผลเนี่ยว่าแบบมัน drop ที่เรือเนี่ย <laughs> ครั้งแรกนะเนี่ย ไม่มีสูตรสุ่มเลยดีตัวไม่ทำไปแล้ว สุ่มเลยแล้วกันถ้าสูตรไม่มีอ่ะจัดไป นี่ smoke <laughs> สุ่มเลยได้ smoke โอเค smoke ตัวนี้คือเราจะกินผลต่อหน้านะครับ ปึ๊บ กดกิน งับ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 กินผลกากต่อหน้ามัน แล้วก็มาสุ่มครับ 3 2 1มา ปรับเข้าให้โอ้โห กูกินบอมไปกูได้บอมคืน What the fuck <laughs> กินผลบอมเข้าไปได้ผลบอมคืนโอ้ยเสียงเด้มันมีที่ไหนเนี่ยฮัลโหล What สูตรนี้อย่าไปหาทำเด้อ โอ้ พอผลหลักล้าน คนดูบอกนะ มา ปรับ หมับเข้าให้ ชาราม ไดมอนด์ครับทุกคน โอ้ย ไดมอนด์อะไรกันครับเนี่ยโอ้ได้แต่ผลเกลือผลกากาเกลือ คนที่สุ่มได้ผลพามานี่ดิ อยู่ไหนอะคนที่สุ่มได้ผลพา อ่ะแกเอาคนสุ่มได้ใช่ไหมอะ เอาไปเก็บไว้ไป เก็บเลยเก็บเลย เก็บไว้ในกระเป๋าแกเอาไปเลยอ่ะ พวกนี้ไม่มีแต่ผลกากๆผลบอมพี่มียังวะโอเคเก็บได้กิโล เก็บแต่ผลเกลือๆนี่แหละไว้เรา แม่งผลเกลือๆเราไม่ค่อยมีเลยเหรอวะ อันนี้เก็บไม่ได้ทิ้งไปผลเกลือๆพี่ขาดอะไรวะอ๋อพี่ขาด โมจิ โมจิ ขาดโมจิแล้วก็ผลเสือผลพิษมี2แล้ว ทิ้งได้ปะเนี่ย เอ้า มีแต่คนมีผลพระหมดแล้วกูทิ้งน้ำแม่งไอสัตว์